โอ้ สวัสดีครับ I give you all of me เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เจอรอนะขอบคุณครับ คิดถึง มีคนมาจริง ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันเนี่ยมาปื้ดอะไรนินจา น้องจางผมครับ อันยองครับ พี่สึงฮะ ห้านาทีเท่านั้นเราอยู่กันแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับผม ตาดำหูข้างไหนอ่ะเดี๋ยวต้องมาอายเลยแต้ม ดำหูข้างซ้ายครับ ดำหูข้างซ้ายจอหูซ้ายขวา พี่จริงๆจะมาแล้วมาแป๊บเดียวห้านาทีเท่านั้นทุกคน แต้มตีป้อมปะแต้ม คิดถึงวิวิใส่มาต่อในจีแสนดีอ่ะโอเอลมาเห็นแล้วพี่เลอร์พี่เลอร์ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮูมูแจม เจลลี่ฮะ น้องดีมมาดีน้องดีม คิดถึงน้องปื๊ดปื๊ดอยู่ข้างล่างครับผมแต่สีดำเขียนว่าครูบ้างหรือยัง อุ้ยมันมีหลายตัวมากเลยเอาจริงห้าจริงๆเหรอจริงๆครับผมแต้มนอนโอเค Always for you เจ้าปื๊ด ใช้ทานพี่เจลให้ดูหน่อยเอ๊ะ ซ้อมหนักไหมคะได้อยู่ครับสบายสบายครับผม เนี่ยผมก็ เก้าสิบเค แล้วทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับผมใกล้จะแสนแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ ติดตามน้องมาตั้งแต่ยังเป็นตะเล็กตะน้อยนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นตะเล็กตะน้อยอยู่นะครับขอบคุณทุกคนมากหนวดกินแล้วใช่ครับผมเพิ่งไปเลเซอร์มาด้วยประเด็น <laughs> ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตาม LAZ one นะครับผมฝากติดตาม LAZ one ด้วยนะฮะผมมีตอนนี้มี account ครบทุกช่องทางแล้วทุกคนอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไปอย่าลืมไป follow อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผมมีอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตใน account นั้นหมดเลยนะครับผมแล้วก็ วันที่เจ็ดนี้แล้วนะฮะวันที่เจ็ดนี้แล้วนะครับผมใครไม่รู้นะว่าใครจะลงทะเบียนทันหรือไม่ทันนะครับแต่ว่าถ้าใครมาก็เจอกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมอยากให้วันนั้นทุกคนส่งเสียงกรี๊ดดังๆแล้วพูดชื่อพร้อมกันว่า last one ดังๆเลยนะครับผม เอาไหมเอาไหม แบบว่า อู่พูดว่าแค่มีบี้ยั่วแล้วทุกคนตะโกนแล้วก็ทำมือพร้อมกันว่า last one พร้อมกันเลยเห็นปะ เตรียมนะซ้อมไว้ด้วยนะซ้อมไว้ด้วยนะได้ปะได้ปะ ขอแคปหน่อยได้เลย ตามตามดับหนูเฮเจลคุณมากพง คิดถึงพี่เจลผมสี่ได้เห็นอีกไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมรอก่อนห้างแตกแน่บอกเลย มาดึกมากเดี๋ยวก็จะลงแล้วครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับจะลงไปตีป้อมต่อแล้วครับผม ทีมหน้าจอรอเลยใช้เพลงตัวเอง จะบินไหมพี่เจ ไม่รู้เหมือนกันลาซอนแบบตะโกนนะ พี่ฟอร์สวัสดีพี่คิดถึงว่ะ ซ้อมรอแล้วดีมากนะผมเรามาขอบคุณครับขอบคุณครับผมทุกคน บอบอมา พี่บูมอ่ะพี่บูมสวัสดีพี่บูมตีป้อมพี่เปล่าพี่พาขึ้นแรง รอปั่นแท็ก ไม่คาดหวังผู้โชคดีเลย ทีมหน้าจอก็อยากให้ทุกคนแบบส่งกำลังใจมาเหมือนกันนะทุกคนจะมาไม่มายังไงทุกคนก็คือกำลังใจที่ดีของพวกเรานะครับผมปิ๊บแก้มปิ๊บปิ๊บหน่อยปิ๊บปิ๊บ มาเร็วไปเร็วจริงนะ ง่วงครับผมวันวันนี้ง่วงอยู่เออสวัสดีเอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธครับอยู่ไหนพี่เอิร์ธสวัสดีครับ เปิดอยู่ไหนนะครับเปิดอยู่ข้างล่างครับผมเปิดยังนอนอยู่อ่ะโน่ครับ รอขึ้นไว้ก็คงครับพี่คิดถึงวะ คิดถึงเนี่ย น่ารักขอบคุณครับผม เมษาได้ไหมพอมันเกิดให้หนูหน่อยเดี๋ยวไปเดย์ล่วงหน้านะครับผมไปเดย์ล่วงหน้า ไอตีเจอได้ไหมหยอกเฮ้ยจะตีน้องทำไมเรา ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ก็เราทำงานค่อนข้างหนักนะครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจส่งแรงใจให้กันเยอะๆนะครับผมก็ยังไงก็เต็มที่อยู่แล้วเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วนะครับก็ เราเจอกันวันที่เจ็ดนะครับผมมาลุ้นพร้อมกันว่าเพลงเราจะเป็นไงมาลุ้นกันว่า เอ็ม วี เราจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็มาลุ้นกันว่า เอ่อ performance ของเราจะออกมาดีขนาดไหนนะครับผมก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูกันแล้วก็ ที่เข้ามา support กันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับไปเจอกันนะครับผมขอบคุณมากครับวันที่เจ็ดนะวันที่เจ็ดนะนะวันที่เจ็ดนะครับใครที่ลงทะเบียนไม่ทันก็มันเหมือนรู้สึกว่าจะยืนดูได้ด้วยนะแบบมีเกาะรั้วอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมถ้าใครมางานก็อยากให้ save ตัวเองกันด้วยนะครับผมระวังตัวกันด้วยนะครับผมใส่แมสให้แน่นหนาหน่อยนะครับผมแล้วก็เอ่อ save ตัวเองกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ เก้าสิบ เค นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมใครไม่ได้เข้าบ้าน LINE Square นะครับเข้าได้เลยนะครับผมเจอกันทุกคน สู้ๆแล้วก็อย่าลืม LAZ iCON นะครับผมฝาก LAZ iCON ทุกคนด้วยนะเป็นกำลังใจทุกคนด้วยมีผลงานอะไรก็อย่าลืมไป support กันเยอะๆนะครับเจอกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ บ๊ายบาย